ก็โอ้เรื่องนี้ตั้งใจมากๆเลยครับทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วก็รวมถึงตัวแบงค์เองด้วยครับก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่แบงค์ได้รับเชื่อว่าหลายๆคนเซอร์ไพรส์แม้แต่คนใกล้ตัวแบงค์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ทุกคนก็ยังเดาไม่ถูกว่ามันไปในทิศทางไหนบ้างด้วยบทว่าเอ้ย มันเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันประมาณไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวลองมาดูพร้อมกัน15พฤษภาคมนี้ครับ
อืมยากไหมกับการแสดงเนี่ยต่างกับแบบ ลิเกของเราอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วยากนะครับเพราะว่าต้องมีการเวิร์กช็อป
อืม
หา character ในส่วนของแบงค์นะครับ หาความชัดเจนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ลองทำดูแล้วเรารู้สึกชอบแล้วก็สนุก
อืม
กับการทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็สนุกครับยากแต่ชอบครับ
ยากแต่ชอบ
มัน challenge ตรงที่ว่าทุกคนจะติดภาพแบงค์แสดงลิเกครับเป็นพระเอกลิเกนะครับ
อืม
ติดภาพการร้องการรำแต่ว่าพอแบงค์มารับบทตรงนี้แล้วเนี่ยในเรื่องครับก็ดูว่าแบงค์สามารถแบบสลัดคราบของพระเอกลิเกไปได้แบบ 100% หรือเปล่าเราสามารถทำให้คนที่มาชมเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าเราคือตัวละครตัวนั้นจริงๆครับ
อ่า แล้วเราเล่นเองเรารู้สึกว่าเราเอาตัวเองไปเป็นตัวแสดงแบบนักแสดงตัวละครได้แค่ไหน
ก็รู้สึกว่า 100% นะครับเพราะว่าจากการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับก็พยายามเต็มที่เพราะว่า
ร้อยเลย
แบงก์ก็ มันมีโอกาสแล้ว
อืม
พอผลงานมันออกไปแล้วครับมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้
อ่า
ก็เลยแบบเต็มที่เลย 100% เลยครับกับ ตอนถ่ายครับ
เครียดไหมกับบทอะไรอย่างเงี้ย ตอนเล่นน่ะเครียดไหม
ก็มีนิดนึงครับตอนที่เราแบบหาไม่เจอนะว่าเอ้ยซีนนี้มันจะต้องสื่อยังไงมันต้องคิดยังไงเหมือนเราต้องเลือกใช้อะไรเงี้ยครับก็โชคดีที่ ครูมาพอดีในวันนั้นเหมือนเขารู้ว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่หนักครับ
อ่า อ่า
พอครูมาก็บอกโอ้โหช่วยได้เยอะเลย
อืม
คือมาปุ๊บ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 แล้วก็แบบถ่ายได้เลยไงครับ
อืมบางคนแบบพอเล่นสยองขวัญหรือแบบอะไรแนวอย่างเงี้ยมันจะถอดออกไม่หมดอะแล้วมันแบบเหมือนกับติดกลับไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอะแบงค์เป็นปะ
ไม่ถึงกับเครียดครับแต่ว่าอาจจะมี ร่างกายบางอย่างที่แบบว่าบางทีนั่งเผลอๆแบบเผลอทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ ซ้อมแล้วก็ พอนึกปุ๊บมันก็จะมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
กับ character
สามารถสวิตช์แบบปุ๊บแล้วมาได้เลยอย่างงี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปคือหนักหนักพอสมควรครับ
ใช่แล้ว character ค่อนข้างจะ หนักสำหรับเราเหมือนกัน
มันก็มันไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปครับใช่
อืม
เอ้ย spoil หรือเปล่าเอ้ยยังไง คือลิเก แบงค์เล่นมานานมากครับใช่แต่ว่าตรงเนี้ยในส่วนของบทที่แบงค์ได้รับอะครับมันเป็นบทที่แบบ เฮ้ยมันก็ท้าทายครับแล้วมันก็คือใหม่จริงๆแต่ก็ ยินดีแล้วก็เต็มที่ครับกับบทบาทที่ได้รับครับ
ติดใจไหมคะกับการแสดง
ติดใจครับอยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับ
โอ้ยเคลียร์คิวยังไงล่ะทีนี้
<laughs> ไม่มีปัญหาครับ พี่วันยังถ่ายได้เลยครับ
โอ้
เดี๋ยวค่อยไปหาเวลานอนเอาครับเอาเวลา <laughs> ทำงานกัน
ตอนนี้คิวเราเป็นยังไงคะ
ตอนนี้มีคิวแสดงทั้งปีครับ ก็เป็น เหมือนเดิมปกติครับแสดงทั้งปีเลยก็จะ มีเวลาพักผ่อนบ้างช่วงหน้าฝนครับ
อืม
ก็นิดหน่อยครับบ้างนิดหน่อยครับ คืองานลิเกเป็นปกติอยู่แล้วครับ มีงานแสดงทั้งปีอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของที่มีเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ อย่างถ่ายหนังหรืออีเวนต์
อืม อ่า
ครับ ใช่ แล้วก็มีโปรเจกต์ด้วยในปีนี้ โปรเจกต์ใหญ่ๆแบบ รออยู่เยอะมากเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
เมื่อกี้พอพูดถึงหน้าฝนเป็นไงในการแบบว่ารับงานของลิเกเองอะพอมันจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันปรับตัวยังไงบ้างอะ
ก็เจอมาตลอดอยู่แล้วครับสำหรับหน้าฝนอะไรเงี้ยครับแบบฝนเนี่ยเราห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคณะศรรามน้ำเพชรนะครับ
อ่า
ต่อให้ฝนตกอะไรแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้า แฟนคลับยังรอชมหน้าเวทีเราก็ยังแสดงต่อ
อืม
ใช่ครับ บางทีอาจแบบลมแรงมากมันอันตรายครับ ก็อาจจะแบบหยุดการแสดงแป๊บหนึ่ง
อืม
รอให้แบบลมเบาลง แต่ฝนอาจจะยังลงเม็ดอยู่ แต่เราก็ยังแสดงต่อจนจบครับ อันนี้ก็คือทีมศรรามน้ำเพชรครับ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ อาจจะเลี่ยงได้ด้วยการที่ว่า สถานที่ตรงไหนมีโดม เราก็ไปแสดงในนั้น แต่ทุกทีพอมีโดมฝนไม่ตก
อ่า
แต่พอไม่มีโดมฝนตกตลอด
มีต้องแก้เคล็ดหรืออะไรยังไงไหมต้องแบบเวลา
ทำตามความตกใจ
แก้
เออ
อย่างเงี้ย
แก้ไม่ได้จริงๆส่วนมากก็จะเป็นแบบบนครับ
อ๋อ
บนแบบหลวงพ่อรำวงเก้ารอบ คือขอให้เราแสดงให้จบภายในคืนนั้น ฝนก็อาจจะตกแต่ก็หยุด แล้วเราก็แสดงต่อเงี้ยครับ พอแสดงจบแล้วก็รำวง
อ่า
แก้บนครับ
แต่เห็นว่าปีนี้ตัวเองก็มีโปรเจกต์ที่ไปแสดงต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ต
ใช่ครับ ก็มีแบงค์ มีพี่น้ำเพชรครับ พี่บิ๊ก พี่เต๋า
อืม
ไปเจอแฟนๆที่เยอรมันครับ
โอ้
ซึ่งไม่ได้ไปหลายปีมากๆแล้วครับ เยอรมันก็คิดถึง FC ทุกคน แล้วก็ดีใจที่จะได้ไปเจอแฟนคลับที่นู่นนะครับ
เตรียมอะไรไปอ้อนแม่ๆที่โน่นคะ
โหเตรียมไม่เยอะเลยครับ อย่าลืมมาให้อ้อนนะครับ
ขายตรงนี้เลย
ครับ
เออแต่ก่อนหน้านี้เราเองก็ไปอ้อนแม่แม่จีนของฝั่งแฟนคลับของเดนิวออฟกัน แล้วก็
เปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้อ้อนเลย
ไม่เลยเหรอหรอเลยเหรอยังไงยังไง
ครับ ก็คอนเสิร์ตพีเบก้าครับ
ใช่
ก็สนุกมากครับคอนเสิร์ตอย่างที่แบบหลายๆคนน่าจะเห็นบรรยากาศแล้วครับ ที่แบงค์และก็ทีมศรรามน้ำเพชรได้ไป โชว์ร่วมโชว์กับพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็แฟนคลับทุกคนหนาแน่นมากเลยครับ ตื่นเต้นมากที่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นครับ ก็เป็นความทรงจำดีๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
แฟนคลับ
ใช่ครับ ตามมาดูกันมาแบบมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำลิเกสองภาษาแล้วนะต้องมีภาษาจีนเข้ามาด้วยแล้วนะ
ดีใจครับ นี่ก็ตั้งใจอยู่ครับ ถ้ามีโอกาสนะ
หรอเราจะลองลิเกเป็นภาษาจีนงี้หรอ
แสดงว่ามีโอกาสใช่ไหมเราจะโกอินเตอร์ละ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็อยากทำนะเพราะว่าแบงก์ก็อยากให้ลิเกแบบอินเตอร์เนาะหมายความว่าก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อไปอ่ะแบงค์แบบตบปากรับคำทันทีเลยปะ
คือไม่คิดอะไรเลยครับติดต่อมาทางแบบพี่จิมมี่อะไรเงี้ยครับก็คือพี่จิมมี่เขาถามเนี่ยว่าแต่กังวลเรื่องคิวไม่รู้ว่าน้องจะว่าพี่จิมมี่บอกอ๋อได้ครับ
อืม
คือเราแบบว่ารู้ใจกันอยู่แล้วเพราะว่าแบงค์มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทาง ผู้จัดแบบ มองเห็นแล้วก็นึกถึงทีมศรรามน้ำเพชรให้เราไปเป็นสีสันแล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้เลยแบบเรียกเสียงหัวเราะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ นึกถึงพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเคมีของฝั่งเราเองกับฝั่งเขาอะก็คือเข้ากันดีแบบมากๆเลย
ดีใจ ด้วยความที่พวกพี่ๆเขาน่ารักนะครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองตอนซ้อมก็คือสนุกสนานแล้วก็มีแบบว่าเขาเปิดรับเนาะว่าเอ้ยน้องตรงนี้มันต้องยังไงอะไรยังไงเพราะว่า แสดงลิเกครับพวกพี่ๆทุกคนเขาก็ให้แบงค์เนี่ยทางทีมแบงค์แบบเสนอออกแบบไอเดียได้เต็มที่เลยยังไงก็ได้ให้แบบสนุกที่สุดอะไรเงี้ยครับให้ร้องอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ตั้งใจแบบซ้อมกันมากอะไรเงี้ยครับ
มีใครเข้าตาบ้างไหมคะใน
เออใครดูทรงมาเป็นปั้นเป็นพระเอกลิเกต่อได้ไหม
ค่อนข้างหนักใจนะครับ <laughs> หมายถึงว่า
คือหนักใจคือเลือกไม่ถูกหรือว่า
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกถ้าเอาไปต้องเอาไปทั้งหมดเลยอย่างงี้ครับ
เลือกไม่ถูก
มีแฟนๆบางคนเปิดกาดศรรามน้ำเพชรแล้วกลับบ้านดึกไม่โดนแม่บ่นนี้เราพูดถึงตรงนี้ยังไงดีคะ
โอ้ก็ อ่านแล้วก็น่ารักนะครับหมายถึงว่าแม่โทรตาม
เออ
อ่า
ดึกแล้วยังไง
อืม
อ่า
ส่งคลิปศรรามไป
อืม
แม่เงียบอะไรเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกดีครับทำให้แบบว่าทุกคนรู้สึกว่าศรรามกลายเป็นที่ safe zone เวลากลับดึก
อ่า
<laughs> ก็ยินดีครับ
เพราะว่าบางคนก็โดนแม่บ่นว่าทำไมไม่บอกว่ามาจะได้มาด้วยใช่
จะได้มาด้วย <laughs> น่ารัก
เป็นไงบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีแผนมาตรการในการรับมือกับแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเข้ามายังไงไหม
จริงๆแล้วก็พร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ยากครับถ้ามีแฟนคลับมาเพิ่มมาติดตามอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบงค์เชื่อว่า ทั้งแบงค์เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ต้องมีการเรียนรู้เขาเรียกว่าบริบทแบบตรงเนี้ยอย่างมาตามลิเกจะต้องเป็นอะไรยังไงก็ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวครับแต่ที่แน่ๆคือเรารับรองได้เลยว่าตรงเนี้ยคืออบอุ่นแน่นอนแล้วก็ทั้งด้อมแบงค์เองก็พร้อมที่จะแบบ support แล้วก็ต้อนรับ FC ใหม่ๆมาเพิ่มเติมครับแบบสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
เข้าด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
เออต้องมีวิธีอ้อนไหมคะ
อะไรนะครับ
ภาษาจีนต้องมาอีกแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องขอไปเรียนเพิ่มก่อนนะครับเพราะวันนั้นพูดบนเวทีก็ตื่นเต้นมากคือจริงๆทั้งคอนเสิร์ตไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกินไปกว่าพูดภาษาจีนเลยครับ ท่องอยู่ตลอด
ทีนี้เห็นว่าวันนั้นเราเองก็เหมือนเขาบอกว่าทิ้งรายได้หลักล้านอยู่เหมือนกันเพื่อจะไปเป็นแบบแขกรับเชิญให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าเพียงแค่ว่า ต้องหาเวลาเนาะไปซ้อมอะไรหมายถึงว่าเราต้องยอมแบบนอนน้อยแล้วก็ตื่นไปซ้อมก็ได้ซ้อมทั้งหมดประมาณ4ครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นความตั้งใจครับเพราะว่าเรื่องรายได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยแบงค์มองว่าโอกาสเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยครับมีค่ามากกว่าแบบเงินที่เราจะต้องเสียตรงนั้นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็โอกาสใหม่ๆด้วยที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้มาร่วมงาน ครับแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนคลับของพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ทำให้ทั้งแฟนในไทยแล้วก็ต่างประเทศที่มาชมคอนเสิร์ตได้รู้จักกับลิเกอันนี้แหละครับคือความตั้งใจเลยครับ
โอเคสุดท้ายมีอะไรฝากถึงเขาอีกไหมคะเผื่อว่าปีหน้าเขา restage อีกรอบนึงเรเบก้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เผื่อได้ปีหน้า
ก็ อันนี้ต้องขายของแล้วครับ
ใช่
ก็เอาเป็นว่าถ้าปีหน้าจัดอีกนะครับรับรองว่า ฮาคูณ2แน่นอนครับปีนี้ว่าฮาแล้วปีหน้าเอาให้กามค้างกันไปเลยครับก็อย่าลืมนึกถึงศรรามน้ำเพชรนะครับ